คนหรือตำบักหุ่งล่ะคะอายจ๋า
เมลี่อีหลาเฝ้าร้านจะข้าวเด้อพอจะไปเล่นไฮโล
จ๋า มันมาเด้อพ่อ
โอ้ยเป็นหีเขี้ยวคือแม่มึงเนาะ
เอาเลือดแม่มันแรงนะพ่อกระดา
หืม
พี่ พ่อเข้าไปแล้ว เมลี่ให้อ้ายถามแหน่
จ้า
ระหว่างนิ้วแย่กับลงหลินเมลี่มักแบบแบบไหน
หนูก็มาทั้งสองนั่นละอายถามจังสิอายบ่ยานเมียอายมาตีบ่จ้า
อุ้ยเมียมันเป็นพี่น้อง
อีหลีบ่จ้า
นี่
ถ้าสันแล้วกินตำบักหุ่งแล้วไปจัดกันจักดองนะอายเนาะ
มา
โป๊ะ มึงให้ยังตายอยู่นี่
กูอยากสีมันอยากสีมัน
แม่ค้าอันตำบักหุ่งได้โคกหนึ่ง
กูบ่แม่นแม่ค่ะกูมานั่งผัว
ห่วย
อุ้ย อ๋อเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะเอาเอาไม่ลงก่อนแล้วค่ะ เชิญค่ะแม่ค่ะเพิ่นบ่อยู่หรอกค่ะแต่ว่าไอ้สิกลับผู้บ่าวมาแต่ทางไหนจ้า
อ๋ออันพอดีอันไปเล่นคอนเสิร์ตหัวก็มานะครับเอ่อคอนเสิร์ตอันมนุษย์จวด <laughs> นะครับเออ อันแม่ค้าอันเป็นแม่ค้าอยู่นี่บ่ครับพี่จังได
อ๋อบ่ค่ะเป็นหมู่แม่ค่ะเพิ่นขับจักมันเป็นเซิงกันทางใด
โอ้บ่อันแม่ค้ามีผู้บ่าวไปเนาะก็ว่า
โสดค่ะ
<laughs>